สวัสดีค่ะ
เย้
วันนี้นะคะ เราจะมาแกะบั้ม ENHYPEN ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะทั้งหมด สิบสอง บั้มนะคะ แกะได้เลย อันนี้เป็นเซตที่สองของดิฉันเองจ้า ขอ ขอให้แบบ อันนี้เป็นเมนเจกนะคะ อันนี้เป็นเมนใคร
จังวอนค่ะ
อะยังแกะ
นี่ค่ะ
อันไหนก่อน แกะของแถม Weverse ก่อน
อันไหนอะ
อันนี้ นี่นะคะ ของแถม Weverse เขาจะสุ่มการ์ดมาให้นะคะ อุ้ยมึงยังไม่กล้ามองนะเอายัง
ตื่นเต้น
เราจะมาลุ้นกันนะคะ ของแถม Weverse
แบบนะคะ แกะไหนวะ
หลับตาหลับตาเฮ้ยอะไรอย่างงี้ แค่ของแถมแต่แฟ้มบอกเลยมีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่านี่ก็ใส่แบบไปใส่เอกสารเอกสาร ก็คือเอาของเอาน้องออกนะคะ มันเป็นแฟ้มใส่ธรรมดา
ใช่ นี่อะไรอ่ะ
ปิดปิดเอายัง
แลกกันดู
ไม่เปิดในกล้องเลย
ให้กล้องดู
ทำงี้ ห้ามเสียงดังนะ หนึ่ง สอง สาม ได้จองวอนนะคะอุ้ย
ได้ฮีซึงค่ะ
ทำไม
ขอ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอดูอีกต่อไป เดี๋ยวเราจะมาแลกกันนะคะ อุ้ยน่ารักนะหนู โนได้จองวอ
ได้ฮีซึง
น นี่ไปแล้ว โอเคได้อยู่ เป็นไงน้องไม่รักเอาไว้ว่างแบบไม่นี่เลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีใครรู้
ต่อไปเราจะมาเปิดบัมดอนก่อนแล้วกัน คุณตื่นเต้นอ่ะ
อะไรดอนอันนี้
ถ้าเปิดมาเจอเพอร์ไลท์คือแบบกรี๊ดมาก
แกะ
เฮ้ยอย่างน้อยมึงก็มีได้เจอ special จองวอนนะเว้ย แล้วถ้ามึงต้องได้เจคนะเฮ้ยอันนั้นต้องเป็นเจคแล้วนะ
เอ้ย มึงจะไม่ให้กูหรอถ้ากูไม่ได้อ่ะ
ขาย ผู้ขาย รีเวิร์สกันได้ เอาใบแรกก่อน อันนี้มันเป็นอัลบั้มอ๋อน้องนี่เอายังบั้มอันแรกก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย มาเออว่ะน้อง นึกว่าสอน
ได้ซอนอูค่ะ
เฮ้ยได้จองวอนทำไม
มีใครอยากได้ไหม
สลับไหมสลับโอ๊ยทำไมได้จองวอน เปลี่ยนเมนไหมเปลี่ยนเมนไหมอุ้ยอีกอันหนึ่ง
ขอบคุณนะ
เจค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 
เดี๋ยวดิ
หนึ่งสองสาม ฮีซึง
เราอยากทำเหมือนที่ได้ โอ้ยดัน
โอ้ยอยากได้เจ
ฮีฮีซึงตามมาหลอกหลอนนะสองใบอันเนี้ย
คอ่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็น แบบนี้ ซองวอนกับฮีซึง
นี่
โอ้ย
ฮีซึงสองใบค่ะ
ก็คือไม่มีเจคเลยนะ จะเป็นลม
ขอบคุณนะพี่
ไม่แลก ไม่แลกมึงต้องเอาเจคมาแลก
โอ้ยได้ไงอ่ะ
ต่อไป อันนี้นะคะ เป็นอัลบั้มดัสเราจะมาแกะกัน
เอาไว้ก่อนนะคะ
อยากได้เจคก็คืออยากเก็บเจคให้ครบอ่ะแบบไม่อยากไปหาซื้ออ่ะ
อันนี้ได้แหละ
ถ้าไม่ได้นะ
แล้วก็ต้อง
ไม่แกะแล้วนะคะ <laughs> จบกันโอ๊ยแกะยากมากเราจะมาแกะกันนะคะ มันมีแกะมึงวางการ์ดได้แบบ
เฮ้ย
กลัวเสียมอะ
มีคนรู้
วางไว้กับพื้นนะมันมีราคานะ
พื้นที่นี่สะอาดนะคะ
เลียสิ
บริการ
เลียไหมคะ เอาไปแล้วกัน หนึ่งสองสาม
ฮีซึงกับจองวอนอีกแล้วอ่ะ
โอ๊ย ได้จองวอนอีกแล้ว
ครบเซตเลยนะ
ครบเสร็จเลยนะเนี่ย โอ๊ย
รวมจากอัลบั้มที่แล้วมีใคร เอาไหม
โอ๊ย มึงมึงได้ฮีซึงแบบ
มีใครเมนฮีซึงไหมคะ
มึงได้ออฮีซึงเลยอะฮีซึงของบ้าของมึงได้นี่ปะโอ๊ยเนี่ยมึง
มึงฮีซึงครบเลยอ่ะ
ได้ อีกใบหนึ่งเจ๊กเจ๊กเจ๊กได้ไหมให้เจ๊กได้ไหมหนึ่งสองสาม
เจ๊ เจ๊ทั้งคู่เลยอ่ะ ให้เจค่ะเจ
เหนื่อยอ่ะ ไม่อยากแก่แล้วว่าอยากได้เจ๊กอะไม่อยากไปซื้อนะเนี่ย <laughs> ทำไมอ่ะ
ฮีซึงได้มาครบเสร็จ
อ๋อมึงได้ทุกใบเลยเหรออ๋อได้ซอนอูไหม
มีตะนวนหนึ่ง
เชี่ย หมูมึงได้จองวอนครบเลยอ่ะ
เอ้ยมึงก็ซื้อต่อก็ได้ไปละใบละร้อย
นี่นะคะเป็นอันนี้ได้สี่คนมัน
กูซื้อต่อก็ได้ใบละร้อยด้วยป่ะ
ขายใบละพัน
โอ้ยเกินไปว่ะ
ดู เนี่ยอัลบั้มต่อไปค่ะ
แกะมาแล้วรอบนึง
เขาแกะเร็วมากอ่ะ
เหมือนเดิมค่ะกระบอก
ไปยังหนึ่งสองสาม
แต่ที่สุดก็ได้น้อง
กูได้นิกกี้เหมือนเดิมอีกแล้วว่ะ
โอเค
เนี่ยอย่างน้อยมึงก็ได้แล้วว่ากูต้องไปหาแลกเอ้ยแต่จวอนก็หาแลกง่ายอยู่
แต่จังหวะเจ๊กน่าจะหาได้กันเองยาก
เออ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ ไม่สนุกแล้วอ่ะ
สนุกมึงมีตั้งตั้งหนึ่งกล่อง
มันไม่สนุกแล้วอ่ะ
นี่เนี่ยแบบ ว่ามีแหละ อีสัตว์สวัสดิ์วิ่ง
อุ้ยตรงนั้นเป็นวัดขอให้ได้น้องเจด้วยนะคะ เฮ้ย
ไม่ก็ ชาติที่แล้วไม่ค่อยทำ
โอ้ยขนลุกขนลุกหนาวเฮ้ยไม่เหมือนกบเลยอ่ะ
เขียด
โอ้ยระวังพลารอยหล่น
อันนี้ดอนเนาะ สำคัญ
โอ้ยเห็นตึกมหานครด้วยอ่ะบนกับตึกมหานครขอให้ได้โพลารอยเจด้วยนะ
ตึกมันศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ไปยัง พี่กันหาแรกอ่ะหนึ่งสองสาม โอ๊ยเราเป็นรูปที่กูมีอ่ะได้ซอนอ
ทุกคนทุกคนเราไม่ต้อง เราไม่ต้องขอแลกูกับมันแล้วค่ะ
โอ้
มี
ย อยากได้เจคอ่ะ
แต่จังหวะสามอันเลยเนี่ยสเปรย์ก็ได้ ให้อีกอันหนึ่งนะได้
เหนื่อยแล้วอ่ะกูจะได้เจคใบเดียวเองเหรอจากสิบสิบบั้มอ่ะ
มึงใบนี้ของอาจจะเราอาจจะเป็นเจก็ได้อะ ไม่ใช่เนื้อคู่ไง
มึงแต่เราเปิดมาไม่เจอเจคสักใบนะเว้ย
จริง
เขาเขาเริ่มผลิตหรือเปล่าหรือว่าเขาลืมอะไร
หรือว่า หมดสต็อก ลืมผลิตเพิ่ม ต้องได้แหละเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ได้ยีซึงอีกแล้วค่ะเหมือนกันซ้ำ
เปลี่ยนเมนได้ปะ
ซ้ำกับ
เปลี่ยนเมนได้ปะ
รอบที่แล้วอ่ะ
ไม่หรอ มึงแล้วเราเหมือนกันเลยอะ
อืม ที่ซึง
ได้เป็นซอนอูกับฮีซึงนะคะน่าจะเซตเดียวกันแน่เลยน่าจะมาแบบรอบผลิตเดียวแบบกับครั้งนี้แล้ว
ได้การ์ดจองวอนก็โอเค
โอ้ยมึงกูมึงแล้วเราเปิดมาสิบแบบแบบแปดใบสิบใบไม่มีเจคเลยอะหรือเขาลืมแบบเจคไปแบบไว้สต็อกในแบบ
ไม่เจอเลย ออสเตรเลีย
warehouse ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่ไม่อาจจะส่งไปออสเตรเลียเดี๋ยว
โอ้ยทำไมมันหายากขนาดนั้นเลยอ่ะ เหนื่อยอะ
ความรักมันก็ต้องดิ้นรนอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อไม่อยากไปหาแลกหาซื้ออะเข้าใจปะ
ได้จองวอนก็พอใจนะ
ต่อไปจ้า
แต่เซตที่แล้วคือถ้าซื้อเซตเดียวไม่ได้ <laughs> จองวอน
เออเห็นไหม
ตลกเลยอ่ะ
อะยัง หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ฮีซึงอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ฮีซึงเหมือนกันเลยอ่ะมึงฮีซึงจะครบแล้วนะเนี่ย
แล้วเราได้เหมือนกันอ่ะเรารูปเดียวกันปะ คนละรูปเว้ย
มึงฮีซึงจะครบหกเวอร์แล้วอ่ะ
โอ้ ใครเมนฮีซึงโอ้โหครบชุดเลยค่ะเราเนี่ย
จริง ไม่อยากแก่แล้วอะ
อย่าทำเหมือนเสียดายอย่างนั้นสิ อีกอีกใบหนึ่ง
อยากอยากได้คนอื่นแต่แบบอยากได้น้องเจคมากกว่า ขอให้เป็นเจคเถอะ
หนึ่งไม่มีตัวเจ๊กสองคนเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยเราได้เจ๊ค่ะ
มึงมึงแลกกันแลกกันแลกกัน
เราได้เจ๊
มึงแลกกัน
เมียไหนที่กูไม่มี กูมีแต่วันนี้ ได้เจ๊กแล้ว เนี่ยเนื้อคู่มีแล้วอันนี้ อันไหนอันที่ไม่มี
ไม่มีแน่เลยอ่ะมึงจองวอนอ่ะ อันนี้
เอ้ย
ข้ามเบอร์อ่ะ
เอออันนี้อันนี้มันคืออะไรอ่ะข้างหลัง มันเป็นเวอร์อะไรวะ
เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนแล้วกัน
ไม่เหมือน เนื้อคู่แหละ
ไหนขอดูหน่อย
อุ้ยไม่ได้
ไหนขอ
นี่ดูเอาดูแต่ตา เนื้อคู่
โอ้ยทำไมอ่ะก็ยังดีนะได้อ่ะอ่ะของมึงหมดแล้วนี่
อืม
ต่อไปเซตสุดท้ายจ้า
ซื้อเพิ่มดีไหม
อีจริงๆอ่ะอีกเซตหนึ่งที่สั่งกำลังจะมาส่ง
ขอให้ปิดจองวอน
ขอให้เป็นเจเถอะ อุ้ยร้อนอ่ะ เพราะว่าที่เนี่ยสั่งไปสิบบั้มนะคะ
เป็น
เพื่อจะลุ้นทรายแต่เอาจริงสิบบั้มมันน้อยแล้วสำหรับลุ้นทรายเผื่อฟุกง่ายเผื่อแบบ
ชอบแหละฟุกๆอ่ะ
<laughs> ชอบเสี่ยงดวงอยากถูกรางวัลที่หนึ่งเราถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อ
เราลุ้นเผื่อเจอจองวอน
เจคต้องมา
อันนี้ special
เจคต้องมาแล้วแหละ special ก็ต้องเป็นเจคแล้วแหละเอาจริง
มึงแต่กูได้ซองซองวอนจองวอนอ่ะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นรอบเดียวกับมือนะเว้ย
อืม
แสดงว่ามันต้องได้คล้ายๆมึง
น่าจะคละ
<laughs> เหนื่อยอ่ะ ทำไมอ่ะ
ลุ้นลุ้น
ถ่ายถ่ายเราจะมาให้น้องหมูถ่ายนะคะ ไม่รู้แหละหนึ่ง
นิกี่นิกี่
ไม่เอาดูโอ้ย
ทำ survey ก่อน
ออกมาออกมาหมดแล้วแล้วกูก็ไม่เหลือไปแล้วหนึ่งสองสาม
ใคร
สองอน
เฮ้ยขอขอได้ไหมขอซ้ำอยากได้ซ้ำ
เหนื่อยอ่ะ ไม่อยากแกะแล้วอ่ะ
ทำไมต้องทำหน้าเสียดายน้องขนาดนั้น
<laughs> คืออยากได้เจกอะ you know
น้องก็น่ารักอ่ะ
ดู เป็นปึกขนาดเนี้ยยังไม่ได้เจกอะ
ไม่ใช่เนื้อคู่
เปลี่ยนเมนแล้วไม่ชอบแล้วเปลี่ยนวงดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ ขอให้เป็นเจ
อายุเหรอคะ
การ์ดนี้หน้าใครอยู่เป็นหน้าเจ เปี้ยง
อีซึง
เราไม่เจอซองหุ่นด้วยนะ
เออจริง
เจก็เจอน้อย
เจ
เนี่ยชอบชอบเจชอบเจคุณนะแต่ว่าไม่เจอเจกับซองหุ่นเลยงง
กูเจอเจ เจโซนอูอ่ะ แต่กูไม่เจอนิกี่เลย
เอาไหมล่ะ
โพลารอยมึงถ้าได้โพลารอยอ่ะขอซื้อต่อ
มีหายเว้ย
เพราะน้องกูนะ
ดูจะมาได้ฟังหรือเปล่าพี่การมาหนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนึงทำไมดูกีบจังวะมันดูกีบอ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ซึง นะครับ
อยากได้รูปเจคมานานมากคือเซนเนี้ยแบบเวอร์เนี้ยน้องน่ารักมากแบบอยากได้
ดีใจด้วยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยคือเนี่ยคือแบบตอนแรกอะจะดิวการ์ดนี้แล้วในทวิตแต่แบบดูดิน่ารักมากเนี่ยคนอะไรน่ารักมากเลยอะ ดีใจอะขอบคุณนะคะใจที่รักพี่
ไปอีกเซตหนึ่ง
ไม่แก่แล้วพอจบเอายัง
ตอบใคร ตอบใคร
ถามตัวเอง ขอเป็นเจขอเป็นเจขอเป็นเจ หนึ่งเฮ้ย
ทักที
เฮ้ยผมผม ยแต่วันนี้ได้สองวัน
น้องวาน ไอ้รูปอันนั้นมียังวะ
มีแล้ว
ยัง อันไหน
เจ๊กเออเจ๊ก ลุ้นลุ้น ไหนอะ เฮ้ย
ผมเหมือนเดิมเลย
เออผมเหมือนเจ๊กเลยอะน่าจะเป็นเซตไอ้นี่แน่เลยอะ
อันนี้ซื้อ
เดี๋ยว
ได้ ทั้งหมดได้เจ๊กตั้งหนึ่งใบ
แกะมาแบบ แต่ไม่เป็นไรได้แบบช็อตที่น่ารักที่สุด กี่อันนะหนึ่งสอง
แค่ได้ นอนจ้องมอง
สามสี่
ดีใจ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสองใบนะคะ เปิดมาสิบสองใบไม่มีซองฮุนเลยและ ได้เจแค่ใบเดียวอ่ะ
ได้ยัง
แม่งเก็บก่อน ทำไงดีอ่ะต้องหาแลก ใครอยากแลกนะคะไปเจอกันที่แฮชแท็กตลาดนัด ENHYPEN นะคะ
แต่ฮีซึงคือครบเลยอ่ะ
จริงเหนื่อยแล้วว่าเปลี่ยนเมนแล้วอ่ะเปลี่ยนวงดีกว่า
ได้ฮีซึงแบบ ดูดิ
ไม่ชอบแหละ
อันนี้ซ้ำด้วยฮีซึง มึง ฮีซึงกู
โอ้จริง
ฮีซึงกู ได้กระปิดกระปอยอันนี้ มึงฮีซึงกูครบเลยอ่ะแบบ
ทำไมอ่ะ
แต่ได้ซ้ำอันหนึ่ง
คิดดูซื้อตั้งแบบตั้งหลายอันอะได้เจแค่สองใบอะ
ฮีซึงน่ารักนะ
งงมาก นี่นะคะ เราจะเอาบ้ามไปถม เอ๊ะดูเราจะไปถมบ้านนะคะแต่ว่าเราแจก ไปติดตามกันได้ทาง Twitter นะคะ